มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ชาวเน็ตแห่โยงหลังซูมแหวนที่นิ้วของแอฟและทิมข้างเดียวกัน เป็นกระแสที่หลายคนจับตามองเรื่องของกระแสคู่จิ้นสำหรับแอฟทักษอรและทิมพิธานะคะ ที่ต่างพาลูกสาวน้องปีใหม่และน้องพี่พิมไปดูคอนเสิร์ตในวันเดียวกัน และมีโมเมนต์ได้ถ่ายรูปร่วมกัน จนคนเองอดเชียร์ไม่ได้เลยค่ะ และชาวเน็ตก็ยังจับตาไม่เลิกหลังสาวแอฟเองได้ออกมาโพสต์ รูปชุดวันที่ใส่ไปดูคอนเสิร์ตและมีคนตาดีจ้าเอเข้ากับแหวนที่นิ้วนางข้างขวาของสาวแอฟและภาพของทิมในการแถลงข่าว MOU 8 พรรค แฟนคลับบางคนถึงเข้าไปคอมเมนต์ใน IG ของแอฟทักษอรว่า ใส่แหวนนิ้วนางมือขวาเหมือนกับคุณพิธาตอนแถลง MOU ตอนนี้เลยค่ะ ปกติคุณพิธาไม่เคยใส่แหวน งานนี้เล่นเอาชาวเน็ตแล้วก็แฟนคลับคอมเมนต์จิ้นกันสนั่นเลยค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ